สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่อิ๋วนะคะ จะพามาดูมะม่วงแดงจักรพรรดิค่ะ บางครั้งก็เรียกว่ายู่เหวินนะคะ เป็นผลไม้ของประเทศไต้หวัน ปลูกที่สวนแม่อิ๋วเริ่มมีลูกให้กินแล้ว ลูกใหญ่ ลูกหนึ่งหนักประมาณครึ่งกิโลได้ จะมีเนื้อมาก เนื้อไม่มีเสี้ยน สามารถกินได้ทั้งดิบและก็ทั้งสุกนะคะ เดี๋ยวแม่อิ๋วมาปอกให้ดูค่ะ มีเปลือกที่บางสำหรับที่สวนแม่อิ๋วนี้ปลูกโดยใช้ต้นพันธุ์นะคะ ซื้อต้นพันธุ์มา แล้วก็มีการขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่งด้วยค่ะ ต้นจะเป็นต้นเตี้ยๆนะคะ ถ้าจะให้ลูกสวยต้องห่อ เพื่อป้องกันแมลงกัดเจาะลูกได้ มีเนื้อเยอะมาก ถ้าทานสุก จะมีกลิ่นหอม ลักษณะเมล็ดของเขาจะลีบเล็ก ส่วนใหญ่ถ้าจะทานสุกแล้วไม่ได้ห่อ ก็จะถูกแมลงกัดเจาะได้ง่ายมาก ถ้าเราดูแลดีส่งขายราคาค่อนข้างจะแพงนะคะสำหรับมะม่วงแดงจักรพรรดิเดี๋ยวแม่อิ๋วพาไปชิมหลังจากปอกเสร็จแล้วกันค่ะสำหรับการดูแลก็ดูแลง่าย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะสำคัญตอนที่มีลูกเราต้องไปห่อลูก มะม่วงแดงจักรพรรดินะคะ เดี๋ยวมาชิมกันแม่อิ๋วฟันก็ไม่ค่อยดีด้วย เดี๋ยวลองชิมดูนะ มีรสเปรี้ยวอยู่ค่ะ แต่เปรี้ยวไม่มาก เนื้อกรอบอร่อย มะม่วงแดงจักรพรรดิกันนะคะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ อร่อยมากเลย